ก้มกรีดนานไม่ได้ผ่าตัดหัวสมองค่ะจะเวียนหัวหน้ามืด
คือคนที่เป็นเสาหลักเลยที่ทำทางมะพร้าวเนี่ยก็จะเป็นคุณตาคุณยาย
หนูก็ต้องมีหน้าที่ที่ต้องดูลูกหนูร่างกายไม่แข็งแรงน้องมีอาการปอดข้างเดียวหอบเลือดจางแล้วก็ชักค่ะ
โอ้โหคุณคุณตาไหวไหม
พ่อหอบเขาหอบ
นั่งพิงนะ พอเมื่อยก็
คุณตานี่คือใจสู้มากเลยอะถึงแม้เราสู้สุดๆแล้วแต่กำลังเรามันเท่านี้
มันอยากจะให้ได้มากมันมากไปไม่ได้
แล้วเด็กๆอะครับที่รับมาจากโรงเรียนอยู่นะฮะ
อยู่ในเต็นท์ค่ะใช่ค่ะ
เปียกกันไหมครับ
เปียกค่ะ
คือทำไมเขาไม่ไปหลบอยู่ในห้องนอนหรือในบ้านนะครับ
อ่าอันนี้คือที่เขานอนอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว
หมายถึงว่าตอนกลางคืนเวลานอนก็คือนอนในเต็นท์นี้
ใช่ นอนนี้ใช่ค่ะ
บ้านนี้มีมีเด็กๆกี่คนฮะอยู่กันกี่คน
อ่ามีเด็กทั้งหมดสามคนค่ะ
ครับมีลูกของพี่น้อง
ใช่ หนึ่งคนค่ะหลานสองคน
หนึ่งคน หลานนี่เป็นของใครบ้างฮะ
อ่าของพี่สาวหนึ่งคนแล้วก็ของพี่ชายหนึ่งคนค่ะ
ของพี่สาว ของพี่ชายหนึ่งคนตรงที่ผมยืนอยู่เนี่ยผมคิดว่าเป็นศาลาไว้พักผ่อน
อ่าค่ะ
แต่ว่าเป็นที่ที่หลับนอนเลยของคุณตาคุณยาย
ใช่ค่ะของพ่อใช่ค่ะของพ่อ
ยังไม่เสร็จทำยังไม่เสร็จ
โดยที่ผนังกั้นเนี่ยเป็นแค่ผ้าใบ
ใช่ค่ะผ้าใบ
เอามาปิดไว้เฉยๆไม่มีไม่มีผนัง
ใช่
ยังยังยังไม่มี
ใช่ค่ะ
ครับ
ตังค์ทำ
ใช่
สร้างขึ้นมาก็ทำไปเรื่อยๆ
ใช่
ไม่มีเงินที่จะ
ใช่ค่ะ
ทำต่อครอบครัวของพี่น้องเองเนี่ยมีอาชีพเหลาเหลาทางมะพร้าว
ใช่ เหล่าทางมะพร้าว
ก้านของมะพร้าวเนี่ยใหญ่มากใครเป็นคนเอามาครับ
แม่ค่ะ
เราไปหาตาม
คุณยายเอามาเหรอ
ใช่ค่ะ
สวนนู่น
ตัวเล็กนิดเดียวนะ ในหนึ่งถังเนี่ยเราต้องใช้ก้านยาวๆแบบนี้กี่อัน
ประมาณห้าสิบอัน
ฮะ
ห้าสิบอันสิบสองบาท
ต่อวันเราจะทำได้ทั้งหมดประมาณกี่กิโล
สิบกิโล
สิบกว่าโลเท่ากับว่ากิโลละสิบสองบาทสิบกว่าโลก็ร้อยกว่าบาท
ใช่ ใช่ค่ะ
อันนี้คือเราจะมีรายได้ต่อวันร้อยกว่าบาทคือคนที่เป็นเสาหลักเลยที่ทำทางมะพร้าวเนี่ยก็จะเป็นคุณตาคุณยายแล้วอย่างนี้พี่น้องช่วยทำอะไรฮะ
ใช่ ก็บางทีก็ช่วยเขากรีดก้มกรีดนานไม่ได้ผ่าตัดหัวสมองค่ะจะเวียนหัวหน้ามืด
สาเหตุที่ต้องผ่าตัดสมองเนี่ย
ตกรถมารถรถใหญ่ค่ะใช่
แบบเป็นรถกระบะอะไรเงี้ยฮะ
ใช่ค่ะรถกระบะ
อ๋อแล้วตกลงมา
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เป็นสาเหตุที่ไม่สามารถที่จะมานั่งทำตรงนี้ได้นานแล้วเคยเป็นหัวเป็นลมบ่อยไหมฮะ
ใช่ เป็นค่ะเป็นบ่อยค่ะ
คนภายนอกอาจจะดูว่าเราปกติแต่จริงๆเราเรามีมีความผิดปกติของโรคภัยไข้เจ็บอยู่ภายในตัว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เวลาคุณยายอะครับเขาไปเอาทางมะพร้าวคุณตาไม่ได้ไปช่วยอะครับ
เดินไปไม่ไหว
พ่อเดินไม่ไหวค่ะเขาหอบ
ก้มเดินหอบ
แล้วมีโรคประจำตัวอะไรกันไหมฮะ
แม่เป็นโรคเส้นเลือดสมองตีบพ่อเป็นความดันค่ะ
เอ้า แล้วเป็นเส้นเลือดในสมองตีบแล้วไปไปหยิบก้านมะพร้าวแบบเนี้ย
เขาก็มีเวียนหัวค่ะ
โหอันตรายมาก
ใช่
เดี๋ยวก็ต้องทำก็จำเป็นต้องทำไม่มีกินอ่ะเพราะว่าทำกินอะไรไม่พอเขาทำงานไม่ได้ห่วงเขาห่วงลูกห่วงหลาน
นี่ตัวกระถวย
โอ้ยตะขาบตะขาบตะขาบอุ้ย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 โอ้ยตะขาบ
กระถวยกระถวยนี่ละ กระถวยแมงป่องแมงแมงป่อง
ตะพวยคืออะไรฮะแต่ว่าผมมองโอ้ยเออ
แมงป่อง
แมงป่องแมงป่อง
แมงป่องไม่ใช่ตะขาบผมพูดผิดโอ้ยมัน
ใช่มันอยู่
นี่
มันจะต่อย
ในทางมะพร้าวค่ะ
นี่
โอ้ย
นี่พอดอนเขาเรียกปวดบวม
โดนโดนประจำเลยค่ะ
ที่กองไว้แบบนั้นนะ
ไม่ใช่ง่ายๆเลยครับ
บางทีมีงูอยู่นะ
มีงูด้วย
ใช่ค่ะ
นะ
แล้วทุกวันนี้เนี่ยรายได้วันละร้อยกว่าบาทถ้าเกิดเราป่วยเราไม่ไหวเราไม่ไม่ทำก็คือไม่มีเงิน
ไม่มีเงิน
แฟนหนูที่ไปรับจ้างรับจ้างส่งน้ำแข็ง
ครับ
ได้วันละสองร้อยอะไรเงี้ยค่ะแต่ช่วงนี้ร้านเขาปิดเพราะว่าเจ้าของร้านไม่สบาย
ผมก็เอาเงินได้มาสองร้อยก็เอามาซื้อกับข้าวดูแลพ่อแม่ด้วยครับพ่อตาแม่ยายก็เหมือนพ่อแม่เราเองนะครับพอลงน้ำแข็งปิดก็รับจ้างทั่วไปครับแล้วก็มาช่วยพ่อแม่เหลาทางมะพร้าวสงสารมากครับเพราะเขาแก่ตัวลงแล้วต้องมานั่งทำงุกงุก
หนูก็ต้องมีหน้าที่ที่ต้องดูลูกหนูร่างกายไม่แข็งแรงน้องมีอาการปอดข้างเดียวหอบเลือดจางแล้วก็ชักค่ะ
น้องขนมปังหนูลูกแม่น้องค่ะไม่สบายบ่อยค่ะชักค่ะหอบด้วยค่ะยาด้วยค่ะรักแม่รักมาก
ดีใจค่ะดีใจที่พี่เข้ามาช่วยเหลืออะไรเงี้ยค่ะพ่อแม่ก็แก่แล้วอะไรเงี้ยค่ะก็คือสงสารเขา
โอ้โหคุณคุณตาไหวไหม
พ่อหอบหอบค่ะ
นั่งพิงมาเนี่ยพอเมื่อย
<laughs> เขาหอบ
นั่งพิงนะ พอเมื่อยก็พิง
แต่ผมบอกเลยนะว่าคุณตานี่คือใจสู้มากเลยอะทั้งครอบครัวใจสู้มากถึงแม้เราสู้สุดๆแล้วแต่กำลังเรามันเท่านี้
ใช่
มันอยากจะให้ได้มากมันมากไปไม่ได้
ก็ต้องมีคนเข้ามาช่วยเหลือจะได้มีกำลังใจสู้ต่อไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ผู้พิการทางการได้ยินและการมองเห็นสามารถรับชมรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ได้พร้อมกันทุกวันอาทิตย์เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีทาง Nation ที วี ช่อง ยี่สิบสอง